มึงมึงดูหน้าจอนี่มันไม่เห็นอะไอ้เหี้ย
มา
สามหมื่นไปสี่วิ
ฉันสร้างห้องละ
มันเวลหนึ่งไอ้เหี้ย
กูชอบจังเลยที่มันพิมพ์ภาษาไทยได้อะเพื่อน
งั้นเหรอ
ใช่
สองล้านอ่ะ
ไม่ดีอ่ะ ชิว
มาเฮ้ย
ๆตอนสนอง
อันดับมา
เป็นเกอ
ทำไมเพื่อนผมถึงแพ้อะอ๋อเพราะเด็กไม่ตอบสนองนะ มา
ตานี้พักเนี่ย นี้พอผมกึ่ม
เฮ้ย
ไม่อยากนอนดึก
เฮ้ย
อยู่ในช่วงฟื้นร่างกาย
เจโด
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอชาเลนจ์ดาวลุงหนึ่งดาวแดงสองดาวม่วงหนึ่งดาวเหลืองหนึ่งไปหลังไป
ร่างกายฟื้นนะ ไม่สับ
ไอ้มึงอยู่คนละเซิร์ฟกับพวกนี้ว่ะทางกูเข้าแล้ว
ฮาโออะ
โอเค มา
ฮาโอคืออะไรวะ
เจอท่าน อาร์ โอ ผมหน่อย
เดียวให้มึงนั่งเครียด
ไลท์ อาร์ โอ เฮ้ย อาร์ โอ จั่วให้วะ เจ๋งดี ตีเลย
ไม่บอกใจ
ไม่มีถิง อืม ผ่าน อุ้ย มาวะ บัสเตอร์ดา
ตัวเด่นนี้นะด้วย
ไม่ใช้
ฮะ
เกรดไม่มี
เกรดไม่ครบ
โชว์ไม่ได้ใช่
โอเค ซึ้ง
<laughs>
ตีดื้อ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 
ไม่ต้องสนองทุกเด็กเลยวะไม่มีเด็กไหนต้องสนองกูเลยวะวันนี้
วันนี้วันอะไรวะเพื่อนกู
เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีโอ้ยเอ้ยกูลืมโอ้มี
เอา
กูนับศูนย์ไว้ไหนเนี่ยศูนย์เนี่ยสามเนี่ยเออ
เออ เออ มันยากมากนะเพื่อนที่มันจะไม่มีอ่ะ
ก็มีนี่ เออมันยากนะเออกูกูก็นับอยู่มีหนึ่ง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 กูลืมดู trigger ไป กูตกใจตัวเองมันไม่มีจริงเหรอวะ
เชียร์เพื่อนกู
มันติดยากขนาดนั้นเลยวะ สองสามเนี่ย
ฮาวะ
เปิดห้าเนี่ย ไม่มีวะ
โอ้ยไอ้ใช้นี่ไอเซนไอ้เนี่ยใช้นี่ไอเซน
โอ้ใช่นี้ไอเซนนะ
ไม่มีครับไม่ไม่ขอครับไม่ขอ
โอเคเพื่อน
มีค่าเท่ากันเลยวะมีค่าเท่ากันเลยวะ
เศร้าๆวะ
เออเด็กโอเค
เออเออ
ใช้นี่ไอเซนเนี่ย
โอเคเพื่อน
มีหัวด้วย
ว่าไงพี่
สรุปวันที่เก้าใช่ไหม
วันที่เก้า
เพราะมันมีน้องกูโหวตแค่คนเดียวส่วนที่เหลือไม่โหวตเลยเนี่ย
รอก่อน
งั้นกูจะได้เขียนนั่นนี่ไว้เลย วันที่เก้าวันเสาร์ใช่โบ หรือวันอาทิตย์
โหวันนี้แบบ เด็ก ไม่ต้องสอนพี่เลยน้อง
สองทุ่มไป เพราะกูเลิกงานทุ่มอ่ะ
พี่นี่วันนี้มันไม่สนองผมเลยพี่เด็กไม่ตอบสนองผมเลย
ฮะ
เด็กไม่ตอบสนองผมเลยพี่เด็กวันเนี้ยอะไรวะ
ไอ้สัตว์ skill มันจะเตะ
นั่นเด็ก
ตัวละครดาบไอ้เลือด damage มันแล้วก็
โว้ย ไอ้แม่งอย่างนี้อะไร
โอ้
ตัวสามที่หนึ่ง
งู
ไม่การ
เก้าเว้ย
พี่แม่ง
อุ้ยโอ้ขี้แตก จะรั่ว
แน่นอนนะเอาไว้ไปอ่ะ
วันที่เก้าหรือมึงจะยื้อไป
ตอบสนอง
อืม
วันที่สิบหกก็ได้อะ
สิบหกไหมพี่
ฮะ
ผมเอาเอามาผมบอกสิบหกกันนะคือคือกลางเดือนพอดีชิว
ไลท์
สิบหกใช่ไหม
ๆอ่าผมบวกสิบหกแล้วกันนะ
หืม
โอเคได้เดี๋ยวกูจะได้เขียนไว้
เออเพื่อน
ว่าไงพี่
ขออนุญาตเพื่อน
ว่าไง
ร้านอะไรวะ
ว่าไง
ลืม
กูว่าอะไรเด็กกูแปลก
ทำไมวะ
อ๋อ
ๆมันมีการ์ดใบหนึ่งที่มันไม่ใช่
ท็อปแลนด์แล้ว
ไม่ใช่
ที่เล่นไอ้เหี้ย
เออแบบหนึ่งวะนี่
อ๋ออยู่ไหนวะเดี๋ยวหาแป๊บ
ขออนุญาตขออนุญาต
โอเค
ผมว่าผมน่าจะแก้ deck แล้วลืม save แน่เลยวะ
มือคุณลั่นวะ
สิบหก
เออ
กุมภา
มือพี่ไม่รู้ไอ้เหี้ยดูซ้ายเนี่ยมันมีนะเว้ย
เหมือนแก้ deck แล้วลืม save นะ มันก็เลย
ไล่ ไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันเลยแบบตัวเกรดสองมันไม่ใช่อะเพื่อน มันไม่ใช่อะเพื่อน มันไม่ใช่ฮาโอที่กูรู้จักอะเกรดสองมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะเพื่อน
โอเค
โอ้โห
โอเค
โอเคเพื่อน มา
ถ้าไม่ดูเลย
แป๊บหนึ่ง
โอเคเพื่อน
กู
จึงจึงทาเบรุ เอกายโอตัสโตโมซึโกชิ
ท็อปแลนด์ใช่ไหมเตอร์
ใช่พี่
ไอเขาเรียกอะไรวะลอดใต้สะพานท็อปแลนด์เออใช่ใช่
โอ้
ใช่พี่ มา มันไม่ใช่วะ มันไม่ตอบสนองผมวะ
มันไม่ใช
สิ่งที่
่อะ
เด็กไม่ตอบสนองผมวะ
มึงไม่ได้อะไอ้เล่
เด็กมันไม่ตอบสนองผมเลย
จริง
วันนี้มันต้องพักผ่อนอะ
เฮ้ย
มา
ใช่เพื่อน
เออ
โอ้เจนี่บู
ผมก็ต้องกลับสู่รากเหง้าแหละ
อ่ะมึงเปลี่ยนเด็กมา
ดูนี่ดูนี่
มันจะเป็นเด็กเดิมแหละเพื่อน
อ๋อโอเคซับหนึ่ง เมื่อกี้มันไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่ฮาโออ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันไม่ใช่นะ ไลท์ เฮ้ย ทำไมกูมีสไตล์เด็กวะ
โอ้เจนี่ดูด้า
ไม่ใช่
ผมก็ไม่ผมก็สเต็กเหมือนกัน ดูนี่นะเพื่อนดูนี่นะ
อะไรวะ
เหี้ย
มาไม่รู้อ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไร
โอ้เจนี่เจนี่น่าจะไป
อะไร มันจะมาจากไหน
อะไรวะ
มีโซมาจากไหน
เฮ้ยเจนี่เจนี่ไม่ใช่นี่
นั่นเด็
อะ
สไตล์เด็กเพื่อนกูมาจากไหนวะจบเถอะ
แต่ได้เพื่อนเราไหน เราเรือได้โหดว่ะ
โหดวะ
โอเค กูยิงหมุดไว้ละเออ
โหดว่ะเราจะรับ เออเห็นแล้วพี่ ทิ้ง ได้ มาสเตอร์จาวลิน
โอ้
เฮ้ยไม่ได้
ถึงยากแล้ว มาสเตอร์จาวลินนี่เอง
สุรักเงาไอ้เชี่ยเพื่อนรู้สึกว่าโชว์สามเปิด ไม่ไม่ work
กูเปลี่ยนเป็นมาสเตอร์จาวลินดีกว่า
จากเวลินใช้ง่ายกว่า เปิดปุ๊บขอปั๊บ
จริงเพื่อน
เราพรีเมียม
แล้วทำไมมาสเตอร์จาวลินกูพลังหมื่นสาม
มึงไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงเผลอเอามา stride อ่ะ มันเลยนับเป็นเคสไง ซึ่งเคสมันจะบวก เออสองพันนี่ แต่นี่มึงบวกไปเท่าไหร่เนี่ย
บอกไปแค่ห้าพันเพื่อน
โอ้ยเจ๊ลบเลย
ก็แค่แปดพันเลย แล้วเพื่อนอะไรกูเป็นไรเล่นเนี่ยกูโทษเพื่อน กู
เหี้ย
อะไรเล่นอ่ะ
อ๋อจีโซนมึงหงายใช่ปะ
โคตรวุ่นวายเลย
อ๋อปิดจีโซนก็จบใช่ไหม
เออ
เออเห็นปิดจีโซนอ่ะ เออปิดก็จบละเออจบแล้วเนี่ยเออหายแล้วเห็นไหม
หาละ เอาหดเหลือสามพันเลยรอบนี้
นี่กูไปติดยกให้มันเลย
จึงจึง
ไป
กาโอวาสโต
ไปเลยบาสเตอร์จาวลิน
โนกาโต
เฮ้ยมีเข้าทิกเกอร์ไปเลยบาสเตอร์จาวลิน อ่า สุดยอดมาสเตอร์จาวลิน นายนี่มันดีจริงๆฉันขอโทษทีที่ฉันหาจากมาสเตอร์จาวลิน
โอเคเพื่อนสอง top เจ็ด หา Spirit of Fire หนึ่งใบขึ้นมือ
ตายแล้วเนี่ย ตาย
จากนั้นสับ ข้อ อาร์ โอ อืม if your opponent rear guard was retire อ๋อ คอ ตีด้วย อาร์ โอ อะไร
ป้องกัน
ฟอนติก
ไปสุดที่พลิก
สองหมื่นตี
ไปป้องกัน
สองหมื่นตี
ชาร์จ
โอเค ผ่าน
ทิ้ง ไรเป็น บาร์เตอร์ ในเฟกของมาสเตอร์จาวลิน เมื่อไรทับเป็นมาสเตอร์ดาร์ค คอท็อปเด็กในสภาพเลด จบแค่นั้นใช่ไหมเพื่อน
ใช่แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย ต้องเปิดโทรสาวที่อะไรสาระ พอ แฟนทอม ของมาสเตอร์ดาร์คมาสเตอร์บาร์หนึ่งใบ เดี๋ยวทาย การ รอกันไป ด่วน เอ่อ เดี๋ยวหาโอทิ้งแม่งพังหาโอทิ้งเดี๋ยวกาหาโอ
โอเค อย่าอย่าจิ้มบ่อยเพื่อน
ไหนบวกหนึ่ง ทำไมมันจะมันจะเออ
กดลงดับไม่ได้
อ๋อ
เพื่อนกูจิ้มไปยั้งเลยเมื่อกี้
มาสเตอร์บัสจั่วสอง
เดี๋ยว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 
เอาไงเพื่อนจะ call ตัวไหน
คอคอเคาะ ขอไว้ดีกว่าคอคอโคเป็นโคโคทำงานเข้าคอ
อีกใบหนึ่งอะ
เอาได้ ไปอีกใบหนึ่งนะใช่คอ
คอให้เสร็จก่อนเออ
เออ ที่ของโคโคเมื่อเข้ามา เอาการ์ดหนึ่งใบเข้าโซ อืมเอาไปเข้าโซ
เฮ้ยเพื่อนกู
อืมเปิดสอง
ไม่น่าเชื่อว่าจะใส่ใบนี้มาด้วย
มันน่ารักดี
ขอบคุณครับ
เปิดสอง
ตะกาเดียวกูแหละ
<laughs> มันว่างว่ะมันดูมึงประโยชน์เดี๋ยวยัดมามันสวยดีด้วย
อืม
เปิดสอง ขึ้นมือหนึ่ง ไว้ในโซ ขึ้นมือหนึ่ง ไว้ในโซหนึ่ง มา
โอเค
แบบ นั่นแหละ
โอเค
บูทจบตีมันจะดักสองได้
ไม่การ
ทวินไรเช็คเซคันเช็ค รอทิก
ดอทิกดอทิกเหมือนกัน
อืมโอเค
ไอ้เล่นมึงอยากตายขนาดนั้นเลยเหรอ
สองหมื่นมันกัด
การ
สองพันห้าโอ เธอละ
ไลท์ ฮาโอ skill ของ ฮาโอ ทำงาน call ชาแมนหนึ่งใบ call ตัวเองนี่แหละ ดีครับผม ฮาโอ ครับ
โอเค
skill อีกหนึ่ง skill ของ ฮาโอ ทำงาน คว่ำสอง สอง top deck สองใบ เลือกว่าจะเอามา call หรือจะเอามาทิ้ง ขอเลือกเอามา call
โอ้สปิริต ออฟฟ้า
จากนั้น เย็บ จากนั้น call ใบนี้ เอาแล้วนะ Over Soul
เฮ้ย
เอา Spirit of Fire เข้า soul ฮาวฮาโอบวกหมื่น จากนั้นบาย rear guard สามใบ call จากใน soul Spirit of Fire ลงแถวหลังสามารถตีได้ใน turn นี้ จากนั้น skill ของน้องคนนี้ เมื่อถูกบาย เอาเข้า soul อีกคนหนึ่งคว่ำหนึ่งเอาตัวเองขึ้นมือ จากนั้น call Spirit of Fire มาเพื่อน จึงจึงทาเบรุ เอไกโอโตโมซิโกชิ Battle Phase ทันฮาโอตี van
ไปป้องกัน
twin drive First check คีทิก
เฮ้ยดีว่ะ
พาวให้ข้างซ้าย คีให้ตัวเอง Second check ไม่มี trig โอเค
โรซิก
Spirit of Fire จากแถวหลัง โจม ตี พาวบวกสองหมื่นคีบวกหนึ่ง
เป็น
สามสามสองขี
โอเค งั้นก็ ผมโปรเฟกการไปเลยครับ
โอเค Spirit of Fire อีกใบตี skill คีบวกหนึ่งต้องใช้สองใบขึ้นไปในการกาดจากมือ จากนั้น skill ของ ฮา โอ แถวหลัง ทำการ rest ตัวเอง แต่ถ้าเกิดกู rest มันจะเอาพลังไปบวก เพราะฉะนั้นขออนุญาตเอ่อตั้งๆไว้นะ แล้วก็เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ เฮ้ย อ๋อโอ้ยแถวหลังใช้ไม่ได้วะ
โอเค
ไม่เป็นไร แค่นี้แหละ
อะไร
อืมยี่สิบสามเอง
ยี่สิบสาม
ใช่ แต่ต้องใช้สองใบขึ้นไปในการการ์ด
โอเค การแล้วก็การ
โอเค จบเลย
เป็นแรงไงดิ ทิ้งมือหนึ่ง ไร แฟนทอม บาสเตอร์ โอเวอร์โหลด เอนทิตี้บาสเจ็ด เป็น ก็ ก็ ไม่ขอเลย ไม่พอละ แล้ว ไม่ขึ้นเฟส
โอเค
บูทตี vanguard เป็นแปด
การ์ด ยี่สิบแปด
เอฟ บูทตีเอฟเฟกของมัสเตอร์ดาร์ เอฟเฟกของแฟทอลโอเวอร์โหลดมาตีรีไทายเลกการ์ดสองใบแต่รีไทายใบนี้
อือฮึ
แล้วก็กลับสองใบ แล้วก็คอ บัตเตอร์ดาร์ ที่บวกมาบวกหมื่น บวกหมื่นหรือว่าจะดาบวกหมื่นวะ อ๋อมันกลายบวกหมื่นของมันบวกหมื่นเอ๊ะ
บวกหมื่นทั้งคู่
เออมันคู่ หนึ่งก็สับสนกับคนที่เนี่ยบวกหมื่น เอฟเฟกต์วัตดาเคาน์เตอร์บัส
อือฮึ
รายละเอียดจะ กูกูทำลายได้มึงได้ปกติเลยปะเลย
ปกติ
โอเค
ไม่มีตัวไหนมีการทำลาย
แล้วก็เอา ลายสปีดไฟ
ได้
ได้บวกหนึ่ง
ฮะ อ๋อบัตรดักไม่กาด
แล้วก็
เออใครดูเฮียอะไรวะฮะ
เอาใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ครับไม่กัดนะ
ไม่การไม่การไม่การ โอเค
เอฟเฟกต์ของตัวที่ทิ้งไป ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ สามารถให้บัตเตอร์ดาร์กได้บวกอีกหนึ่งเป็นบัตเตอร์ดาร์กสองได้ นี่แหละแสงสุดในเด็กกูละไม่เยอะละ
สามสาม
ทวินไดร เช็ค มีคันเช็ค มีทิกเกอร์
โอเคเพื่อน retire บัตเตอร์ดาร์กเลย
โอเค อ่าก็บัตเตอร์ดาร์ก
เพอร์โซนาไลท์ ฮาโอ คอน้องคนนี้กับน้องคนนี้ แล้วก็คอฮิวทิก โอเวอร์โซ ตืดตืดตืดโอเค บายสามใบ คอ Spirit of Fire ตีจากแถวหลังได้ จากนั้น skill ของน้องคนนี้ เอาเข้า soul skill อีกคนหนึ่ง คว่ำหนึ่ง เอาตัวเองขึ้นมือ จากนั้น skill ฮาโอ คว่ำหนึ่งสอง top deck สอง เลือกว่าจะโอ้ ขอเลือกคอ แต่ว่า <laughs>
โอเค
จะเอาไปเพื่อ
จริงแจ๋ว
เจ๋งเจ๋ว โอ้ย no
น่าจะฆ่าชนะก็ได้
ท่านฮาโอตีสามสาม
ฮาโอตีอะ
อือฮึ
ไม่มีคีย์นะทีเดียวอ่ะ
ไม่มี ไม่มี
โอเคไม่ป้องกันแล้วกัน
ทวินได้ first check second check ไม่มีทิก
ดาเมจเช็ค เฮ้ย
โอ้ย Spirit of Fire จากแถวหลังตี <coughs> สามสามสองขี
มีสองใบการ์ดอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่มี ร่างนี้ไม่มี
โอเค เท่าไหร่นะสามสาม
สามสาม
อืม
สองขี
สามสาม พอพอ
<laughs>
ไม่พออันนี้ก็
สามสามเท่ากัน
ทำ นี่ก็อันนี้เลยนะเปอร์เฟกต์การ์ด
โอเค
ทิ้งหนึ่งใบ
แย่เจ็ดประจันบาน
โอเคเพื่อนจบ turn
เอ้ย
นั่นแหละ น่าไลท์
Spirit of Fire เล่นกูแล้ววะ
ใช่อ่ะ
เออ แบบเปิดมา trigger สองใบอะกู กูแบบฮาโอเลย
นั่นแหละ ฮาโอเลยจีน่าเพื่อนฉัน
กลับ หลายเว็บซะด้วย
พอ เอฟเฟกต์เมื่อถูกคอมาจากบนมือ อะไร สามารถ เปิดท็อป การ์ด ใช่ไหมวะ มาคอ นั่นแหละ เปิดหนึ่งใบครับบนสุดมาคอใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิ
เลือกว่าจะเอาไว้ใบ
เอา
top หรือเอาไปทิ้ง
อะไรนะ
เลือกว่าจะเอาแปะ top deck เหมือนเดิมหรือจะทิ้ง
อ๋อ เปิด top deck แล้วก็ใช้เฟกข้างล่าง กูมัวแต่อ่านข้างบนให้แตกฉานกูลืมอ่านข้างล่าง โอเค เปิดหนึ่ง เอาไว้ข้างบนแล้วกันนะ กูเพื่อนกู
โอเค
แล้วก็ใช้เฟกข้างล่าง
แล้วก็สามารถคว่ำหนึ่งได้
เคาน์เตอร์บาร์ ใช่ counter blast แล้วก็เลือกเฟกข้างล่างนี่
อืม อ่าใช้หนึ่งอัน
เอา normal จาก drop ขึ้นมือเลยจะเอาคอเกตสองในสุสาน ตามไป ตอนนี้ก็ต้องเป็น ตัวบูทนั่น
เป็น dual card นั่นนะ
เออมันสวยดีกูใส่
อืม
น่ารักวะ มันน่ารักดีนะเป็นหมวก หมวกฟ้า
ไวฟูกูเอง
มา
เฮ้ยอะไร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 พี่
อะไร
อะไรไอ้นั่นเกรดหนึ่ง
มันเกรดสอง
เกรดสองหรือสูงกว่า
ถึงว่าเออ
ครับ
หรือเอาหรือเอาเคส normal unit for ขึ้นมือไงเพื่อน
ก็เอาออเดอร์ขึ้นมือหรือไม่ก็ต้อง call เกรดสองหรือสูงกว่าเพื่อนเลือกหนึ่ง skill จากสองอะไรนั้น
อ๋อ เข้าใจละ
เออ
เมื่อความง่ายกว่าแบบว่า
ก็ไม่ค้ำไม่คว่ำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง
เรามาส่องกัน ใช่เมื่อความง่ายกว่าแบบว่า มาไม่มีอะไรตีด้วย พุ่งพ้นเพิ่มเฟ้อ สองหมื่นตีไปเลยกัน
อ่า ลูปแรกใครเขากาดงั้น
โอเค บูท ตีเอฟเฟกต์ทำงานเมื่อตีรีไทาย โอกาสสองใบรีไทายใบนี้นับที่สอง เอาไปดักที่อยู่ในสุสานคลองมา บวกหมื่น บวกหมื่น เทคบัตเตอร์ดักคาเทคบัต อเมริกาหนึ่งใบ แถวหลังรีสิตฟ้าข้างหลังถ่ายซะ ตีกันเท่าไหร่เพื่อน
Perfect Guard
โอเควินไรเช็คกันเช็ค แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวที่ทิ้งไปทิ้งการ์ดทิ้งมือหนึ่งใบก็มาจะได้ตีได้บวกอีกหนึ่ง วันนี้สามหมื่น สองได้
Guard skill ทิ้งมือหนึ่งใบ shield บวกหมื่นห้า สามสาม
โอเค วินไรเช็ค กันเช็คมิวทริก
สัตว์เอ้ย
ตัวดาร์กฟอนเข้าแล้ว
เออ
โอ้สมิริตออฟไฟ
อืม ถ้ามันไม่ได้ trigger แล้วก็นี่
เฮ้ย บาเซงกานะ
ใช่
เกี่ยวแล้วกู
เกือบรอดละ แหมถ้า turn นั้นมัน ถ้าไอ้ turn นั้นมันไม่เปิดมาได้ทิกไอ้ trigger สองไปเนี่ยแม่งเอ้ย จะรั่ว
ไปหาโอมันเก่งจังวะเก่งนะ
เก่งอะสู้กับเด็ก ฟูฟูได้อยู่นะ แค่ดวงมันไม่ดี
เออ
<laughs> คุย
ใช่ เก่งอยู่นะ ไอ
เก่งเยอะ
มันมันตีสองมันบวกคีตีแบบ ได้เลยไงมันน่ากลัวนะ
เพื่อน มันสองคีย์แทบจะทุก wave
จริงน่ากลัวจัดเลย
มึงเห็นมันล่างเกรดสองวะ
เออ
โซบะสามคีย์บวกหนึ่ง
โอ้โห น่ากลัววะ
ตลอด turn อะเออ
น่ากลัววะ
น่ากลัววะท่านฮาโออะ
ถ้าโอมันมึงกะที่เราตายอ่ะ
ของจริงอะคนเนี้ย
ไม่พูดไม่พูดเยอะไม่ตีเยอะ
เออ ไม่พูดเยอะครับตีเจ็บ
อืม
ว่าจริงๆ turn ไอ้ turn น่ะน่าถ้ากูแบบถ้ากูอ่านว่าแบบมันใช้ skill ไม่ได้กูว่าจะใช้ออเดอร์บนมือสักหน่อย
อืม
มันมีออเดอร์ที่มันสั่ง retire rear guard ทั้งสนามฝั่งตรงข้าม
อืม
แต่เงื่อนไขคือต้องมีฮาโอกับ Spirit of Fire ร่าง ร่างร่างหลักร่างแรก ที่ไม่ใช่ร่างสองใบขึ้นไปการ์ดอะ
อ๋อ นี่นะมาตาดากู เฮ้ย
ใช่โอ้ misplay ว่ะ แล้วก็มีอะไรจะบอกเพื่อน
อะไร
มาถึงเปิดเกมมาจั่วใบแรกกูมาเป็น over trigger กูจะรั่ว
ที่โมเกินอย่าใช้
กูจะรั่ว
ที่โมเกินห้ามใช้ อย่างนี้เหรอ
ฮาวะ
มันจะหาเกินนะแบบอีกฝ่ายแบบ perfect guard มาถ้าผมได้ over trigger ผมจะชนะเกมนี้กูมีห้า damage ใช่ไหม ขนลุกว่ะ
อืม คนรู้ว่ะ คนรู้ว่ะ
กด perfect กด perfect guard ไปแล้วยังขนลุกอยู่
กด perfect guard แล้วยังร้อนๆหนาวๆอยู่
ไม่ดิ
เออยังแบบยังรู้สึกว่าตัวเองแพ้อยู่อ่ะจะแพ้อยู่อ่ะ
อืม โคตรโหดเลย deck ฮาโออะ
เลออน
มาโหดตรงพี่แกแม่ง แต่ skill ใช้ดวงไว้นิดนะ skill หนึ่งอะ เปิด top deck อะถ้าถ้าถ้าไม่ call คือทิ้งเลยอะ
อ๋อไม่มันไม่ใช่แบบเลออนคอใช่ไหม
ใช่ มัน
King of Beast ไม่ใช่ King of Beast ใช่ไหม
ใช่
King of Beast มันยังแบบ ไม่ขอก็เชื่อมึงสับเด็กนะ
เออ
อีทิ้ง
ไอ้นี่บังคับทิ้งอ่ะ
งั้นต้องคอดิวะ
ใช่ มัน call เป็น cost ให้ใช้ Oversoul ไงเพื่อน Oversoul แล้วมันต้องบาย rear guard อีกสามใบมันถึงจะเอา Spirit of Fire มาได้โอ้ deck แม่งแบบเก่งแต่ก็เล่นยากอยู่นิดนึง
ที่จริงเด็กของชาแมนคิงมาเล่นได้หมดเลย
เออมันเก่งกว่า
กูว่านะ
deck Record เยอะเลย
อืมแล้วขอนี้อะไรเลยอะอะไรเนี่ยเลยอะ
มันมาในช่วงยุคหลังๆมันมันมาหลังจาก Record เนี่ย
อืม ว่าเล่นทุกตัวแหละ
เออ มันแล้วแต่ยุคที่มัน collabo อะเพื่อน
อืม
ถ้ามัน collabo ยุคแบบแรกๆมันก็จะ
คอโบยุคแรกอะยุคน่าจะยุคแบบเรียนแรกๆเลย
ใช่
เออแบบโป้ไว้โป้อะ
โอ้ยโปโอ้ยโป
เดี๋ยวกูรอ Record ซีซั่นสองอยู่นะมันอาจจะแบบตอนทำแบบนี้
สงสัยไม่ทำแล้ววะ
อาจจะ
เอามา
เออ
เออ
เพิ่ม เอทีเค
กูก็อยาก
และ เอ็ม เอทีเค
กูก็อยากเล่น deck พุทได้นะ
กูแบบเล่นตัวเองอะ
ถ้ามันมีอะ เออ
เล่นตัวเองก่อนกูอะ
นี่ไง
เอ็นลูน
โหลุด
โอ
กับฟุคุ
เป็น
โรล่า
ซีโร่
อ่า
โอโร เหี้ยหาจากไหนเนี่ย
แล้วอีก deck มันต้องเล่นอะไรหาจุนเลย
โอ้เด็กอาจุนเลย
deck ฮาจุนก็แบบตอนแรก ride มาเป็นฟุคุซีโร่แล้วพอขึ้นเกรดสามฟุคุซีโร่ปุ๊บแม่งมีร่างพัฒนาต่อ
อาจุนอะไรเกสี่ก็ได้
ฮาจุนเออเป็นเกรดสี่
เออ อาจจะได้แบบสายฮุรกูเป็นสายอยู่เทพรางโชคดีอยู่แล้วก็ไลฟ์เป็นเกสี่อะไรเงี้ย
อืมโอ้ deck ฮาโอนี่มันหล่อว่ะแต่แม่งเล่นคนเดียวเลยวะ
เด็กเด็กมันจริงเจียวอะ เด็กมันเสกขี้จากอากาศอะ
เนาะ
เด็กไม่เสกขี้จากอากาศไอ้สัส
Spirit of Fire มี skill เสกคิสองตัวสองร่างเลย
เออแบบมันไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ดีก็เสกขี้ออกมา
มันก็มีเงื่อนไขเพื่อน
ที่เรียกมันออกมาให้ได้
เงื่อนไขคือวันเป็นฮาโอ
เออ โอ้โหโคตรคุณที่ขายโคตรยาก
<laughs> บังคับให้เล่น deck ฮาโอเท่านั้นไง
มันก็ต้องเล่นฮาโอดิวะ
อืม
วาย
What the fuck
เอ้ยแต่จริงๆมันมีการ์ดเสริมฮาโอใบอื่นอยู่นะที่กูไม่ได้ใส่ไปอะ
คาถาล็อกอิน
เสือเบสิกหรือเสือแบบ
โอเคเลิกคุยไอ้เหี้ย
อีกแบบหนึ่ง
เสริม basic เพื่อนมันก็ skill แบบเล็กน้อยอ่ะถูกส่วนใหญ่ก็แบบถูกบายแล้ว skill ติดทุกอันเลย
อ้าวก็มันต้องต้องบายไม่หาโอมันฆ่าเพื่อนนะ
ใช่ ใช่
เพื่อเอาสวิตออฟไฟ
แม่งเล่นอยู่คนเดียวอะฮาโออะ
ก็มันทุกคนคือ คนที่ฆ่าฆ่าฉัน
ช่วงแนะนำการ์ดแบบรวบรัดรวดเร็วแต่ไม่รีบร้อน และการ์ดในวันนี้ก็คือ Phantom Blaster Overlord ถ้าเกิดว่ามี Phantom Blaster Dragon อยู่ใน soul unit นี้จะได้ Critical บวกหนึ่งและเมื่อ unit นี้โจมตีสามารถ retire rear guard ของตัวเอง สอง ใบ เพื่อทำการ call Buster Dark จากใน soul หรือ drop ลงช่อง rear guard ได้ และถ้าเกิด vanguard ฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า Buster Dark และ unit นี้จะได้ power เพิ่มขึ้น หมื่น จนจบ turn เมื่อความสิ้นหวังของเหล่าผู้คนมารวมตัวกัน ร่างที่แท้จริงของมังกรอเวจีจะปรากฏ